สวัสดีค่ะทุกคนมาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมานำเสนอวิธีการวาดรูปดวงตา นะคะ แบบต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่การวาดดวงตาแบบมองตรงนะคะ ดวงตาด้านตรงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูปูก็จะร่างภาพดวงตาให้ดูนะคะ วิธีการร่างภาพนะคะ ใช้เส้นโค้งนะคะ ฝึกเส้นโค้งเยอะๆนะคะ ให้ข้อมือแข็งแรงนะคะ เราจะต้อง ให้ข้อมือแข็งแรง เพื่อเราจะได้สามารถบังคับข้อมือได้นะคะ วิธีการวาดนะคะ ครูปูก็จะใส่ดวงตา เข้าไปนะคะ ก็ใส่แววตานะคะ สีขาวนะคะจำกันได้ไหมคะ ในคลิปแรกๆที่ครูปูได้สอนไปนะคะ บอกว่าให้ใช้เฉด ขาวเทาดำนะคะ เป็นน้ำหนักนะคะ ให้เราใช้ขาวเทาดำนะคะ เป็น น้ำหนักนะคะ นี่นะคะ วิธีการวาดนะคะ แล้วก็ให้เราระบาย เดี๋ยวเราวาดโครงก่อนนะคะ ดวงตานะคะ เราวาดชั้นตาก่อนนะคะ ชั้นตา นะคะ และเราก็วาดโครงคิ้วนะคะ วิธีการวาดดวงตา เราก็วาดโครงคิ้วไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เราระบายนะคะ ระบาย ส่วนที่เป็น สีดำนะคะ เราเห็นตรงไหนเป็นสีดำนะคะ ให้เราไปวาด ดวงตานะคะ วิธีวาดดวงตานะคะ ให้เราระบายสีดำก่อนนะคะ แล้วเราจะไล่น้ำหนักสีเทาและสีขาวได้ง่ายขึ้นนะคะ เราไปเน้นช่วงที่เป็นสีดำก่อนนะคะ เน้นให้สีดำขึ้นมานะคะ มันจะผลักน้ำหนักออกมานะคะ เน้นช่วงนี้นะคะ แพขนตาขอบตาบนนะคะ มันจะต้องเข้มนะคะ อย่าลืมช่วงนี้เลยว่าเราจะต้องวาดให้เข้มนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เข้มเพราะว่ามันเป็น ช่วงที่มีแพขนตาติดกัน หนานะคะ มันก็จะมี ความเข้มของขอบตาบนนะคะ เวลาเราวาดภาพเราอย่าลืมตรงนี้นะคะ ไม่งั้นตามันจะดูลอยนะคะ เราจะต้องเน้นตรงนี้ให้เข้มก่อนเลยนะคะ แล้วเราไล่น้ำหนักมานะคะ น้ำหนักเทามานะคะ ไล่น้ำหนักเทานะคะ ให้เห็นไหมคะ เราใช้น้ำหนักขาวเทาดำเนี่ย จำกันง่ายๆที่ครูปูบอกนะ ระบายให้เข้มนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เป็นเงาตกกระทบจาก ขนตาลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเข้มนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเข้มด้วยนะคะ แล้วก็ให้เราเน้น รูปตานะคะ รูปตาดำให้เข้มนะคะ แล้วก็ระบายสีเทานะคะ ใช้ paper stump เกลี่ยนะคะ ให้ฟุ้ง ให้ดูฟุ้งนะคะ ช่วงนี้ได้นะคะ เกลี่ยด้วย paper stump นะคะ เราเน้น และช่วงชั้นตานะคะ เราก็ไปเน้นให้เข้มเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดวงตาดูลึกนะคะ เน้นช่วงนี้ให้เข้มเลยนะคะ ชั้นตานะคะ เพื่อให้ดวงตาดูลึกนะคะ วิธีการทำระบายนะคะ ระบายให้เข้ม เพื่อให้ดวงตาดูลึกนะคะ ระบายไล่ลงมานะคะ มันจะมีแสงเงา ช่วงนี้ก็เข้ม เน้นเข้มขึ้นนะคะ คือดวงตาของเราก็จะดูมีชีวิตชีวานะคะ คือในการวาดภาพคนนะคะ ครูปูเชื่อว่าดวงตามีความสำคัญมากที่สุดนะคะ ในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ผ่านดวงตานะคะ ดังนั้นครูปูชอบเก็บรูปตานะคะ สะสมรูปดวงตาแบบต่างๆไว้นะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวครูปูก็ชอบเรื่องการแต่งหน้าเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้มาเป็น makeup artist นะคะ มาเลือกที่จะตัดเย็บเสื้อผ้า เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกัน ดังนั้นครูปูก็เลยเอามาลงกับการวาดรูปดีกว่านะคะ อย่างเช่นเราได้วาดรูปสีก็เท่ากับเราได้วาดได้แต่งหน้าคนไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ไล่น้ำหนักนะคะ ช่วงนี้นะคะให้ฟุ้งนะคะ ให้ระบายให้ฟุ้งนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะคะ เราก็จะได้ดวงตาที่ดูคมลึกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเบ้าตานะคะ เบ้าตานะคะ ให้เราระบาย ใช้ cotton bud เกลี่ยก็ได้นะคะ ถ้าไม่มี paper stump นะคะ ใช้ cotton bud แต่ว่า paper stump นะคะ ขออภัยค่ะ มันจะจับง่ายเหมือนดินสอไงคะ จับได้ถนัดมือกว่านะคะ ครูปุ๊กก็เลยอยากแนะนำนะคะ เพราะมันจะทุ่นแรงเราได้มากเลยในการวาดรูปเกลี่ยแสงเงานะคะ มันจะทำให้ดวงตาของเราแบบดูใสปิ๊ง ดูสวยงามนะคะ ในการเกลี่ยนะคะ เวลาเราวาดนะคะ อันนี้เป็นโครงคิ้วใช่ไหมคะ เราเกลี่ยด้วย cotton bud หรือว่า paper stump ไปก่อนเลยก็ได้นะคะ เกลี่ยไปก่อนเลยนะคะ เป็นพื้นของคิ้วนะคะ เพื่อไม่ให้มันโดดเป็นสีขาวนะคะ ให้เราเกลี่ยไปเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นสีเทานะคะ มันก็จะมีเส้น ใช่ไหมคะ เราจะต้องเป็นคนช่างสังเกตนะคะ เวลาเราวาดรูป เนี่ย เราจะต้องสังเกตเยอะๆนะคะว่า มีสีดำตรงไหน มีสีเทาตรงไหน มีสีขาวตรงไหนนะคะ นี่ก็คือหลักการง่ายๆนะคะ ที่ครูปูอยากจะมาถ่ายทอดให้นะคะ ทุกคนได้วาดรูปออกมาได้สวยงามนะคะ เพราะว่าครูปูชอบวาดรูปมากนะคะ เป็นชีวิตจิตใจกันเลยทีเดียว ดังนั้นก็ อยากจะแบ่งปันความรู้ที่มีเนี่ยให้กับทุกคนนะคะ เราเน้นเข้มมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะผลักความลึก ออกมาได้นะคะ มีมิติออกมาได้นะคะ ดังนั้นเวลาเราวาดรูปเนี่ย เราก็จะต้องช่างสังเกตเยอะๆนะคะ การวาดภาพคนนะคะ เราจะต้องทำให้เขาดูมีชีวิตและจิตวิญญาณนะคะ มาแบบสายจิตวิญญาณกันเลยทีเดียว เอาละค่ะ เราก็ เน้นนะคะ เน้นดวงตา ตอนนี้มาใส่ขนตานะคะ เนี่ยค่ะ ครูปูใช้ดินสอ 2B นะคะ จริงๆใช้ดินสอกด 4B ก็เข้มขึ้นนะคะ ครูปูก็จะมาไล่น้ำหนักเอาดินสอ 4B มาฝนทับอีกทีนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเข้มขึ้นกว่า 2B นะคะ อันนี้อาจจะใช้ ดินสอ 4B นะคะ ดินสอกด 4B วาดขนตาก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะ เรียวเล็กนะคะ มันจะทำให้ ออกมาสวยนะคะ ขนตา มันจะเห็นไหมคะ มันจะหักง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าไส้มันนิ่มนะคะ 4B ไส้มันจะอ่อน ไส้มันจะไม่แข็งเท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะ เราก็มาวาดนี่เห็นไหมคะ มันจะคมนะเวลาเราวาดด้วย ดินสอกด 4B นะคะ ก็ตรงนี้ก็เน้นเข้ม ไปนะคะ เน้นเข้มไปนะคะ วาดดวงตาให้ดูมีชีวิตนะคะ อันนี้ครูปูสอนแบบ ดวงตาแบบ มองตรงก่อนนะคะ ดวงตา นะคะ ถ้าเส้นมันเกินมาเราก็ลบออกได้นะคะ เพื่อให้ดวงตาดูกลมนะคะ แล้วก็ เกลี่ยให้ฟุ้งหน่อยค่ะ เกลี่ย เกลี่ย ยิ่งเราผลักน้ำหนักดำกับขาวมาอยู่ใกล้กันมากเท่าไหร่นะคะ มันก็ยิ่งทำให้ดวงตาของเราเด่นชัดขึ้นมากเท่านั้นนะคะ นี่ครูปูก็จะไปเน้นช่วง ที่เป็น เข้มนะคะ ช่วงหัวตาเข้มๆนะคะ นะคะ วิธีใส่ขนตาลงไปนะคะ ขนตาก็ ตวัดขนตา นะคะ เพื่อให้ดูงอนนะคะ ให้ใช้เส้นขนตาที่ดูงอนนะคะ วิธีวาด ครูปูก็จะไปใส่ขนคิ้วทีละเส้นเลยนะคะ เราดูแบบขนคิ้วเรียงเส้นนะคะ เป็นเส้น เราใส่ขนคิ้วนะคะ น้ำหนักนะคะ ที่เราเกลี่ยไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถมาเกลี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพื่อให้เป็นพื้นของคิ้วนะคะ นี่นะคะ ก็เราก็จะมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบสลับกลับมานะคะ เส้นนะคะ เส้นคิ้วนะคะ เส้นคิ้ว ถ้าเราเห็นแบบแนวไหน แล้วก็วาดขนตายังไม่หมดนะคะ ก็มาใส่ขนตาให้สวยนะคะ วิธีการวาดรูปดวงตาสำคัญมากนะคะ ในการวาดรูปคนนะคะ เพราะว่าดวงตาจะสื่อความรู้สึกออกมานะคะ ทางแววตาเนี่ย ถ้าเราวาดดวงตาได้ออกมาสวยงามนะคะ มันก็จะทำให้รูปของเราดูสวยด้วยนะคะ ครูปูให้ความสำคัญกับการวาดรูปที่ดวงตามากๆเลยนะคะ เน้นดวงตามากๆเลยนะคะ ผมแทบไม่ค่อยเน้นเลยนะคะ สไตล์ครูปูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราตวัดด้วยดินสอ 4B นะคะ 4B ดินสอกด 4B นะคะ แล้วก็มาไล่น้ำหนักช่วงนี้นะคะ ให้มันดูฟุ้งนะคะ เขาอาจจะทาอายแชโดว์ทาตาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เขาอาจจะแต่งหน้านะคะ เป็นมีแสงเงานะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นเบ้าตา เบ้าตาแค่เรากดตรงนี้ด้วย paper stump มันก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ นี่ก็คือการวาดดวงตาแบบมองตรงนะคะ ลืมตานะคะ เดี๋ยวก็ครูปูก็จะวาดแบบหลับตาให้ดูด้วยนะคะ ว่าเราจะวาดดวงตาหลับตายังไงนะคะ นี่ก็คือเราจะต้องจำง่ายๆก็คือขาวเทาดำนี่แหละค่ะ ที่ครูปูให้ไล่น้ำหนักนะคะ ถ้าเราทำน้ำหนักจำน้ำหนักนี้ได้ เราก็ไปเห็นส่วนไหนนะคะ ที่ดำเราก็ไปใส่เลยทันที พอเราไปเน้นช่วงดำนะคะ มันจะทำให้เราสามารถผลักน้ำหนักเทาได้นะคะ อันนี้ชั้นตาใช่ไหมคะ เราจะให้ดูลึกเนี่ย เราจะต้องกดให้เข้มนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่ามันจะทำให้ผลักน้ำหนักออกมาได้ คือเราสังเกตง่ายๆว่าถ้าน้ำหนักเฉดดำมาอยู่ใกล้เทา มาอยู่ใกล้ขาว มันก็จะผลักน้ำหนักให้ดูมีมิติ มีความลึกตื้นหนาบางขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ การวาดดวงตานะคะ คือไม่ยากเลยนะคะ ให้เราฝึกวาดโดยการร่างภาพดวงตานะคะ ให้ ชำนาญก่อนนะคะร่างภาพดวงตานะคะ อันนี้ก็ เป็นรูปตาด้านตรงนะคะ ใส่ขนตาให้งอนงามหน่อยนะคะ ยาวนะคะ ขนตายาวนะคะ ก็ตวัดไปนะคะ เนี่ยค่ะ วาดแบบนี้นะคะ